สุดท้ายไม่รอดตำรวจไซเบอร์ไปจับกลุ่มนันทภพอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็พันนิตาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้ที่บ้านพักหลังนี้อยู่ในอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ หลังได้ข้อมูลมาว่าพฤติกรรมของทั้งคู่ไปเปิดเพจรับบริจาคเพื่อซ่อมแซมบูรณะวิหารหลวงลายคำวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายครับของครูบาอริยชาติอริยจิตโตที่เกิดเพลิงไหม้ไปเมื่อประมาณช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา คือให้คน ทำบุญมาแต่โอนเข้าบัญชีของพันนิตานะอ้างบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวเขาเองเป็นเหรัญญิกของคณะกรรมการวัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเงินทองจะไม่รั่วไหลไปไหนแน่นอนครับ
บัญชีธนาคารไทย
สุดท้ายตำรวจสืบทราบมาว่า
เหรัญญิกเนี่ย
พันนิตาเนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับวัดเลย ที่บอกว่าเป็นเหรัญญิกของคณะกรรมการวัดก็ไม่จริง และพอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพราะว่า
เฟซบุ๊กของเรา
หลังจากที่ มีคนโอนเงินทำบุญมาให้แล้วไอ้คู่นี้ก็ไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ทั้งในจังหวัดพิจิตรนครสวรรค์หลายแห่งครับก็เลยรวบรวมพยานหลักฐาน
คนใช้
ขอศาลออกหมายจับ นอกจากนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม ตำรวจยังไปตรวจสอบเพราะว่าทั้งคู่ไปเปิดเพจกลุ่มข่าวคนโคราชบ้านเอง ขอรับเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือ เด็กชายวัยสามขวบที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็พระที่นอนอาพาธอยู่ที่โรงพยาบาล นี่ก็ให้คนโอนมาในบัญชีของพนิตาเหมือนเดิมครับตุ๋นคนเนี่ย ให้หลอกโอนเงินมาสองแสนกว่าบาทเลยนะครับ
โอ้โห
มีคนเชื่อนะ เพราะเขาคิดว่าเอ้ยอยากจะช่วยเหลือจริงๆก็คิดว่าอ่าโอนเงินให้แล้วก็เอาไปช่วยเหลือผู้คนเอาไปทำบุญจริงๆที่ไหนได้เข้ากระเป๋าตัวเอง
ธนาคารไทยพาณิชย์
ชุดจับกุมก็เลยนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปที่วัดแสงแก้วครับ
ใช้ใช่ไหมครับ
ก็ไปกราบขอขมาครูบาอริยชาติเนี่ย
ลองถือสิ
ก่อนนำตัวทั้งคู่ไปดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงประชาชนแล้วก็เรื่องของ
ของเราเองเนาะ
ความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
บัญชี เฟซบุ๊ก ชื่อทำสอง